นะโมตัสสะภะคะวะตโอตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะตโอตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะตโอตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะอัปปสันเนหินาทัสสาสเสนสาธุสัมมาเต อมนุษเสหิจันเดหิสทากิพิสการิภิปริสานันจตัดสันนมหิงสายะจขุติยายันเทเสสิมหาวีโรปริตันตมพนามเหตอภัสสันเนหินาถสะสะาสนสาธุสัมมเตะอมนุษเสหิจันเดหิสทากิพิสการิภิปริสานันจตัดสันนมหิงสายะจขุติยา ยันเทเสสีมหาวีโรปริตันตมพนามะเหตุอภัปสันเนหินาัสสะาสนสาธุสัมมาเตอมนุสเสหิจันเดหิสทากิพิสการิภิปริสานนจตัดสันนะมหิงสายะจขุติยายันเทเสสีมหาวีโรปริตันตมพนามะเหตอภัปสันเนหินาัสสะาสนสาธุสัมมาเตอมนุสเสหิจันเดหิสทากิพิสการิภิ ปริสานันจตัดสันนมหิงสายะจขุติยายันเทเสสิมหาวีโรปริตันตมพนามะเหตอปสันเนหินาัสสะาสนสาธุสัมมเตอมนุสเสหิจันเดหิสทากิพิสการิภิปริสานันจตัดสันนมหิงสายะจขุติยายันเทเสสิมหาวีโรปริตันตมพนามะเหต อปปสันเนหินาัสสะสเนสาธุสัมมาเตะอมนุสเสหิจันเดหิสทากิพิสการิภิปริสานันจตตสันนะมหิงสายะจขุติยายันเทเสสีมหาวีโรปริตตันตมพนามเหตอัปปสันเนหินาัสสะสเนสาธุสัมมเตะอมนุสเสหิจันเดหิสทากิพิสการิภิ ปริสานันจตัดสันนมหิงสายะจคุติยายันเทเสสิมหาวีโรปริตันตมพนามะเหตอปสันเนหินาัสสะเสนสาธุสัมมเตอมนุสเสหิจันเดหิสทากิพิสการิพิปริสานันจตัดสันนมหิงสายะจคุติยายันเทเสสิมหาวีโรปริตันตมพนามะเหต อปปสันเนหินาัสสะส,สเนสาธุสัมมาเตอมนุสเสหิจันเดหิสทากิพิสการิพิปริสานันจตัดสันนะมหิงสายะจขุติยายันเทเสสีมหาวีโรปริตันตัมพนามเหตอปปสันเนหินาัสสะส,สเนสาธุสัมมเตอมนุสเสหิจันเดหิสทากิพิสการิพิ ปริสานันจตัดสันนมหิงสายะจคุติยายันเทเสสิมหาวีโรปริตันตมพนามะเหอัปสันเนหินาัสสะเสนสาธุสัมมเตอมนุสเสหิจันเดหิสทากิพิสการิพิปริสานันจตัดสันนมหิงสายะจคุติยายันเทเสสิมหาวีโรปริตันตมพนามะเห อปปสันเนหินาัสสะสเนสาธุสัมมาเตะอมนุสเสหิจันเดหิสทากิพิสการิภิปริสานันจตัสันนะมหิงสายะจขุติยายันเทเสสีมหาวีโรปริตตันตมพนามเหตอัปปสันเนหินาัสสะาส,าสเนสาธุสัมมาเตะอมนุสเสหิจันเดหิสทากิพิสการิภิ ปริสานันจตัดสันนมหิงสายะจขุติยายันเทเสสิมหาวีโรปริตันตมพนามะเหตอปสันเนหินาัสสะาสนสาธุสัมมเตอมนุสเสหิจันเดหิสทากิพิสการิภิปริสานันจตัดสันนมหิงสายะจขุติยายันเทเสสิมหาวีโรปริตันตมพนามะเหต อปปสันเนหินาัสสะสเนสาธุสัมมเตอมนุสเสหิจันเดหิสทากิพิสก,การิพิปริสานันจตัดส,สันนะมหิงสายะจคุติยายันเทเสสีมหาวีโรปริตันตมพนามะเหตอปปสันเนหินาัสสะาส,าสเนสาธุสัมมเตอมนุสเสหิจันเดหิสทากิพิสการิพิ ปริสานันจตัดสันนมหิงสายะจคุติยายันเทเสสิมหาวีโรปริตันตมพนามะเหตอปสันเนหินาัสสะเสนสาธุสัมมเตอมนุสเสหิจันเดหิสทากิพิสการิพิปริสานันจตัดสันนมหิงสายะจคุติยายันเทเสสิมหาวีโรปริตันตมพนามะเหต อปปสันเนหินาัสสะสเนสาธุสัมมเตะอมนุสเสหิจันเดหสิสทากิพิสการิภิปริสานันจตัดสันนะมหิงสายะจขุติยายันเทเสสีมหาวีโรปริตันตัมพนามเหตอัปปสันเนหินาัสสะาส,าสเนสาธุสัมมเตะอมนุสเสหิจันเดหสิสทากิพิสการิภิ ปริสานันจตัดสันนมหิงสายะจขุติยายันเทเสสิมหาวีโรปริตันตมพนามะเหอัปสันเนหินาัสสะาสนสาธุสัมมเตอมนุเสหิจันเดหิสทากิพิสการิภิปริสานันจตัดสันนมหิงสายะจขุติยายันเทเสสิมหาวีโรปริตันตมพนามะเห